ครับสวัสดีครับผมหนังครูเมฆ ศ.สาคร ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนประจำปี 2564 นะครับที่วันนี้เรามาดูสถานการณ์น้ำท่วมของชุมชนบ้านเขาถล่มนะครับหมู่ที่ 5 ตำบลวังไผ่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับซึ่งปริมาณน้ำนะครับน้ำฝนที่ตกแล้วก็น้ำที่ไหลมานะครับ ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในขณะเวลานี้นะครับ ดูนะครับ จึงสร้างความเดือดร้อนนะครับแก่ชุมชน บ้านเขาถล่มนะครับ นี่คือ ปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับ ปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับของชุมชนบ้านเขาถล่มตำบลวังไผ่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับ ถึงกับผมหนังครูเมฆ ศ.สาครเป็นผู้รายงานสถานการณ์ในตอนนี้นะครับ